ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาพาทุกท่านมาสอนอัดเม็ด กับเครื่องอัดเม็ดรุ่น A ห้า เทอร์โบ นะครับ ส่วนผสมของผมจะเป็นส่วนผสมง่ายๆเลยนะครับง่ายๆจนใครๆก็สามารถทำได้เลยนะครับครับก็มาดูส่วนผสมหลักๆนะครับ ส่วนผสมหลักๆมีพื้นบ้านเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรำละเอียดนะครับชนิดผงนะครับต้องมี ไว้สักประมาณหนึ่งส่วนนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นรำหยาบที่ได้จากโรงสีเล็กเครื่องสีเล็กของเรานะครับ จะเป็นหยาบๆเลยนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็น เม็ดข้าวโพดนะครับเม็ดข้าวโพดตีแตกนะครับ จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น หญ้าสดนะครับตัวนี้จะเป็นหญ้าเนเปียสับนะครับ หรือ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดมีเศษผักที่ ใช้ในเครื่องครัวแล้วมันมันเหลือใช้แล้วนะครับก็สามารถเอามาเป็นส่วนผสมได้นะครับตัวนี้ ส่วนผสมของผมก็จะไม่มีน้ำนะครับเพราะว่าจะใช้หญ้าจะใช้จะใช้หญ้าสดแทนน้ำนะครับตัวนี้ผสมมาดูวิธีผสมกันนะครับทีนี้ เทตัวนี้ไปหนึ่งส่วนนะครับเทตัวนี้ลงไปนะครับ ครับ คลุกหยาบๆไปเลยนะครับตัวนี้ไม่ต้อง พิถีพิถันอะไรมากมายนะครับยังไงก็ เป็นเม็ดนะครับ แล้วก็ประมาณนี้ มาลองกันนะครับทีนี้ เปิดเครื่องนะครับ